เดี๋ยวผมจะเดินทางกลับนะครับ ก็ยังเป็นครอบครัวที่น่ารักและใจดีเหมือนเคยครับสำหรับครอบครัวของน้องนวลหล้านะครับ มีข้าวแรมฟืนเลี้ยงด้วย โอ้ยเพิ่งเดินลงมาจากเขาอิ่มๆสุดยอดมาก อันนี้ก็คือเหมือนที่เขาขายทั่วๆไปเลยครับ ก็จะมี ข้าวฟืนขาว อันนี้เขาเรียกข้าวฟืนขาวใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วอันนู้นเป็น
ข้าวฟืนถั่ว
ข้าวฟืนถั่ว อ่าเดี๋ยวแล้วแต่น้อง
ถ้าข้าวฟืนเหลืองจะเป็นอีกแบบหนึ่งจะเอาเหลือง
อ๋อเหรอครับ ก็วิธีทำก็เหมือนเดิมครับ ก็ หั่นไปแบบนี้แล้วก็ใส่ จะต้องมีน้ำอะไรใส่เครื่องอะไรเติมครับ แต่ว่าผม มากิน ที่บ้านเดอะรอเหนือนะ ก็ คนละอีกรูปแบบหนึ่งกับการไปซื้อทานซื้อกินมากกว่า
ยัง
ไม่ต้องเยอะนะครับ ของพี่เอาน้อยๆพอ จุกน้ำ ของพี่เอาน้อยๆพอนะครับ อันนี้ก็เยอะสำหรับพี่นะ <laughs> อันนี้ให้ซิมฮักไปซิมฮักกินเก่ง กะอะไรนะหลวงแก้วไป ของพี่ขอน้อยๆเลย
อะไรเรากินด้วยกัน
ก็รู้ไงพี่ไม่พี่ไม่เยอะผมของของพี่หน่อยเดียว
เฮ้ยไม่ใช่ไรอะกินอันปี้มันอันปี้มัน อันปี้มันไง
เนียนเปี้ยนี่คือปี้นั่น
อ๋อ โอเค
โนตะกปีนะ
อืมเกือบปี้เมียเนี่ย
เนี่ย
อืม
อ่า
อันนี้ของพี่
ปี้คนเดิมเออปี้คนตัว
เออเขาพื้นใดก็ได้เหมือนกันนะ
อีกกินเขาคนโทเปียวเอ้ย
เอ้ย
เอออันใดก็ได้
จานบ้านมาเจ้า
อ๋อไอ้ช่างผงตัวกัน
นะ
น่าจะหอมเอาลงมาเออ
แล้วก็ จะจิ้มกันนี้เลยใช่ป่ะ
อืมของพี่อาจจะไม่ใช่อันจิ้มนะ
อ๋อ ก็ต้องปรุงใช่ป่ะ
อือฮึ
อ่า มามาพี่ปรุงไงวานหน่อยครับน้องโนล่า
บาใช้เพียวเขาคนเดิมนะ
อืม
เอาสูตรที่น้องโนล่าเคยปรุง
หวานเนาะ
จอนกันเหรอใช่
ไปเนื้อมา หืม
จอน
คือโดยปกตินี่ถ้าให้ผมเติมผมจะเติมทุกอย่างเลย แต่ว่าถ้าเกิดโดยปกติต้องดูคน ที่นี่กินครับ เขาจะเติมอะไรบ้างนะ ก็อันดับแรกเลยก็คือพริก
พริกเนี่ย
เออของพี่ไม่เผ็ดครับ
เอ้ยกินผิดกินผิด
<laughs> อ่ะไม่ต้องเยอะ แล้วก็ อ่าน้ำมัน
หอมเจียว
กระเทียมเจียว
ใช่กระเทียมเจียว
อือฮึ
เกลือนิด
เกลือนิดๆ อ่า
ๆน้ำปลา
ผงชูรสป่ะ
ชูรสใช่
อืม โอเค ตามด้วย น้ำมะเขือเทศ
ใช่
อือฮึ
โอ้ มันไปกินที่ลาวเลยครับ ที่ลาวก็แบบนี้เปียบเลยครับ คล้ายกันมากเลย
ของกินโบราณเหมือนกันเนี่ย
เหมือนกันเด๊ะเลย อันนี้พี่ไปกินที่ชายแดนติดกับเมืองยอง ที่พี่ไปกินก็แบบนี้เลย อืม คล้ายกันมากครับ นี่ครับ อ้าว ยังไม่เสร็จ ใส่ผักตาม
ผักเข้าไป
โอเคขอบคุณครับได้แล้วครับนี่คือข้าวแรมฟืน
เอาอะไรเยอะ <laughs> นั่น
เดอะ รอเหนือนะจะพูดถูกหรือเปล่าวันนี้ท่องทั้งวันเลยเดอะรอเหนือ นะโอเคเรียบร้อยครับ
ภาษาอังกฤษหลีล่อเลย
มีอยู่ในตำแหน่งจี
อะไรไม่พอก็เติม
พี เอส ของพี่พอแล้ว เมื่อกี้กินน้ำมาเยอะครับ
มากินน้ำ
โอ้
ชัวร์เดี๋ยวคุณชัวร์เหรอ
กันนะมา
อ๋ออันนี้อันนี้คือจิ้มใช่ไหม
ขอบคุณครับ
ครับนี่กิน
คนละแบบกันอ๋อสีพักคือจิ้มแต่ของผมคือปรุงด้วยน้ำมะเขือเทศ
อ่า อืมอร่อยอย่าง
อ่าโอเคชิมให้ดูครับ
เหมือนกัน
นี่
ชอบสีดำเนี่ย
อืม
ชอบสีดำเนี่ย
ยังทายอยู่
กล้องทำไมไม่
ชอบสีดำเหรอ สีดำมัน
ก่อนกลับนะเลี้ยงขนมด้วย
โอเค
ปาร์ต
เอายำก่อนเลย
อุ้ย
คนๆให้เข้ากัน
อ๋อต้องคนดูเหรอครับ
คนให้เข้ากัน
ปาร์ต <laughs> ผมจะกินเลยอ๋อต้องคนให้เข้าก่อน <laughs> ไม่เป็นนะไม่เป็นอ่ะคนก่อนกำลังจะกินเลย
เปลี่ยนเปลี่ยนแล้วเรามองมองมีน้ำ
เนาะ
ใส่ปุ๊บปั๊บอยู่กับแนวมัน
คุณนะ คุณนะ
อ่ากินน้ำกันมาเนี่ย
ขอบคุณเด้อขอบคุณครับ
กินด้วยกันไหมครับ อ่า
เราคิดวนหน้าวนหลังนาทีเดียวมันคิด
เข้าแล้วครับ
เปลี่ยนนะก็ปั๊บอยู่กับแนวมันหนอ
อ่าชิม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 
ชิมดูก่อนชิมดูก่อน
ชิมหนึ่งคำครับ
อันนี้เปลี่ยนหน้าจอใส่หน้าจอเจ้านี่ หน้าจอเจ้านี่ก็เปลี่ยนแล้วไหม
เขาเฮ็ดเอออ่อนเลยเนาะโม โมจาก
พอจะ
ไม่ว่าเลย แคมนะขอบคุณครับ
อร่อยจริงน้ำมะเขือเทศเหมือนกับข้าวแรมฟืนที่เมืองสิงห์ที่ผมไปทานเลย
เอาคุณขาวเปลี่ยนพริกก็ขิงแล้ว
แฟดไง
อ๋อ ลองกินดู
นะเขาแล้ว
อืมจิ้ม
หอมกระเทียมเจียว
ดูละ
เอาเกลือแล้วบ่พองใสแล้วเนาะ
มากครับอันนี้เขาเจียวกระเทียมได้กรอบมากเลย
อะไรอะไรอะไรละนี่ก็ เกินที่เกินอะไร
ลีลานะ
แล้วฮะ
เป็นเด้อเอาคุณขาวเป็นเด้อ
สามวินาทีอะมันคิดนี่
ฮะ
มาเลยมาเลยมา
เหลืองอะ
มาพึ่งนี่ก็เหมือนกันนะ
โซคอเปียมา
โอเคกินด้วยกันนี่ครับอ้าวครับลุงเข้าเลยครับนี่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 มีตัวช่วยแล้วมีตัวช่วยแล้วมีลุงช่วยแล้วครับ
มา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 เลยมา มาเลยมาเลยมาเลย
มีตัวช่วยแล้วนี่
คิดว่ากินนั่นก่อนจะมีอยู่มั้ง
โอ้นึกว่าจะได้กินแค่คนเดียวเองมีตัวช่วยแล้วสุดยอด
นี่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  นี่เติม น้องก็เหมือนแน่ๆหนูกิน
นี่ครับ อุตส่าห์ปีนมะม่วงให้ผมกินนะ
บอกตรงไม่เคยเหนื่อยอย่างนี้มาก่อนเลยพี่
โอ้ผมมาเยอะดูดิหอบก่อนเลยรีบลงมาก่อนเลย <laughs> สนุกมากครับมาที่นี่ก็คือคุยเป็นกันเองนะ โอ้ ทั้งครอบครัวครับโอ้รู้สึกเป็นกันเองดีมากครับมีโอกาสคงได้มาเที่ยวใหม่นะครับ
เบื่อ
นะ
เบื่อ
ทางที่ผมว่าอะไร
จำน้อยแม่ไปจังหอมอยู่
อ๋อ
อย่าสั่งว่า
เราดิกาตั้งเขาก็ได้
เอ้ยทางนั้นนะ ทางนั้นนะ
สั่งดีตันตั้งเขาก็ได้
<laughs> อ้าวแล้วอีกสองคนไปไหนล่ะ ไปแล้วครับ
ไปแล้ว
อันนึงเขากันแล้วอันนึงเขา
อ้าวกลับไปแล้วเหรอครับอ๋อกลับไปแล้วอืม
อ๋อ ผลติดตัวเขาเรียนนะเลย
อ๋อ
มาถึงก็กลับเลย
กังไว้นะคะ
มี
อ๋อรู้
มีนัด มีนัด
สองคนเมื่อกี้ก็ทำงานด้วยกับด้วยกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
เป็นลูกน้องของ
เจอหน้าตาไปตามอะไรไปเลย
ครับ
พี่อมครับ
ครับ
กินได้ยังมะม่วง
กินแล้วค่ะกินแล้ว
กินยัง
กินกินเลย
กินแล้วครับ
หวาน
นี่มันกินดอกน้ำพริกได้เสียงว่าเลย ป้อกันเนี่ย
งดดึง เมื่อเราเลยกินตะกวายเนี่ยก็คือเนี่ย
อ่ะกินให้หมดครับ
มาชิมกับเราก็ได้พี่ไม่เป็นไร
อืม ไม่ได้ดิวันนี้ เดี๋ยวคนดูเยอะว่าเสียน้ำใจน้องนวลหล้าเน็ตไอดอลของเชียงตุง อ่ะ
ละ ละกำขี้
อันนี้ทำเองเลยใช่ไหมครับ น้ำมะเขือเทศอะไรก็ทำเองเลยใช่ไหมครับ อันนี้ทำเองหมดเลยป่ะนวลหล้า ถามไม่มีใครตอบเลยตอนนี้ <laughs> ว่าทำเองหมดเลยใช่ป่ะน้ำมะเขือเทศอะไรก็ทำเองหมดเลยทำเองหมดเลย
ห้องตอนเหรอ
พี่คิงเอาพี่คิงเอา
ตอนที่คิงนะ
เดินครับ
คือกินจิ้มยังไงก็ได้เหมือนกันนะ ไม่ต้องผสมอย่างพี่ก็ได้ อืม
มาเลยมารวมกัน
นี่พอแล้วอิ่มแล้ว
เผ็ดเผ็ดมันมัน
จัดไป โอเคนะ ดูเป็นพิธีกันครับผมกินไม่ทันกินเที่ยวนอนอะไรกับอันแน่ทัวร์ครับ เป็นคลิปวิดีโอสำหรับการมาเที่ยวบ้านน้องนวลหล้านะครับสำหรับคนที่ตามผมก็ มาให้ดูนะครับ ก็หวังว่าคงจะ happy ending นะ ว่าสำหรับทีมนี้ผมคงอยู่เชียงตุง โดยจุดหมายคือตรงนี้นะครับ แล้วก็หลังจากนี้ไปผมคงเดินทางไปยังเมืองอื่นนะครับ อีกหลาย ๆ เมืองเลย ก็คลิปนี้ให้ดูก่อนนะครับ ก่อนที่จะออกจากเชียงตุงนะ ก่อนกลับครับ เวลานี้ผมไม่อยากให้ถึงนะ ก่อนจะกลับแล้ว น้องต้องจะกลับแล้วนะครับ คือตอนนี้คือเดี๋ยวน้องนวลหล้าจะพาไปดูไร่แตงใช่ปะ ใช่นะ แล้วก็เดี๋ยวผมก็เลยกลับเลยครับพอดีไร่แตงอยู่ทางกลับพอดี ก็ตอนนี้เย็นแล้วครับ เวลาอยู่ที่ประมาณ สามโมงแล้วครับ แดดร่มลมตกครับ เดินลัดเลาะหมู่บ้านมาอีกครั้งครับ นวลหล้าคืออิฐพวกนี้คือทำทีหลังหรือว่าไงทำตั้งแต่ปลูกเลย
ทำทีหลังค่ะ
อ๋อทำทีหลัง
ทำทีหลังก็ได้ถ้าว่า รั้วมันผุอะไรอย่างเงี้ยรั้วไม้มันผุก็คือ
อ๋อ
แต่ละปีมันคือขนาดแต่ละปีมันก็ต้องเปลี่ยนรั้วไม้ไม่มีคนทำ
อ๋อ
ก็เลยแบบก่ออิฐ
อ๋อ
จะทนนานกว่า
ครับ
ใช่รั้วแบบนี้แต่ก่อนจะเป็นรั้วแบบนี้หมดเลยค่ะ
อ๋อแต่ก่อนคือรั้วแบบนี้ไม้ไผ่แบบนี้
ใช่ใช่ไม้ไผ่แบบนี้
โอ้นี่ยังเก่าเนี่ยนี่คือหลังเก่าเลยใช่ป่ะ อ๋อ ตอนนี้เปลี่ยนไปแล้วนะ
เปลี่ยนไปแล้วค่ะ นี่มัน คนกว่าก็สร้างอันนี้
อืม
แต่จริงๆแล้วรั้วไม้ไผ่จะสวยกว่า
ฮะ
สวยกว่าเยอะรั้วไม้ไม้ไผ่จะสวยกว่าเยอะเลยอย่างนี้
อ่าใช่ไม้ไผ่สวยกว่าเยอะ
ใช่แล้วก็ตากผ้าก็ได้
อ่า
แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนแล้ว
อ่า
เป็นรั้วที่ก่ออิฐ
ครับ
หมดเลย
อืม นะพอได้มาเดินใกล้ๆกับสาวสวยที่นี่ครับก็จะมีคนที่หมู่บ้านมองใครบางอาจมาจีบสาวที่สวยที่สุดในหมู่บ้านได้ <laughs> ดูบรรยากาศการเดินเที่ยวด้วยนะ เดี๋ยวเดินกลับแล้วครับเดินทางกลับแล้วก็รู้สึกประทับใจบ้านน้องโนล่ามากครับทุกคนใจดีครับเป็นมิตรครับสำหรับผมคนเดียวนะคนอื่นผมไม่รู้นะบอกผมบอกก่อน <laughs> สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับพี่ลืมครับ มาจากกรุงเทพครับ อ่าครับมามาหาคนสวยที่บ้านนี้ก่อนครับ
ทางนี้ค่ะ
<laughs> อ้าวโมกเพลินอีกอ่ะไปดูทางนี้เลยโอ้ยไปทางลงสวน
ค่ะนี่คือสวนน้ำไร่
นี่สวนนนล่าเลยเหรอ
ค่ะ
ป้าดได้ดูสวนนนล่าจะบอกนะว่าปลูกเองด้วย
ค่ะช่วยช่วยแม่ปลูก
ช่วยแม่ปลูกด้วยนะโอ้โหน้องนนล่านี่ครับอยู่บ้านช่วยแม่ปลูก สวนด้วยนะก็ตรงนี้เป็นทานน้ำที่ไหลมาจากไหนนนล่า
น้ำลำธารไหลมาจากคือในลำห้วยอะค่ะน้ำน้ำป่า
เหรอ
ค่ะ นี่คือมันมันลงมา
เอาเลยนนล่านำไปเลย นี่ครับ
อยาก
เห็นไหม ไม่กลัวน้ำเห็นไหม สาวชาวบ้านต้องแบบนี้เลย <sighs> โอ้โหบรรยากาศดีมากเย็นๆเป็นพี่พี่ก็ไม่ไปไหนพี่ก็อยู่ที่บ้านแหละนนล่า แต่พี่มีโอกาสพี่มาซื้อที่ปลูกแถวๆนี้ก็แล้วนะก็แล้วกันนะ
ค่ะมาปลูกแถวนี้เลยเย็นสบายบรรยากาศดี
<laughs> อ่าเห็นไหมน้องนนล่าชวนผมแล้วนะ ใครห้ามใครมาเลยนะ
มาก็แบบ ถ้าเราอยู่ในบ้านแล้วออกไปเที่ยวในเมืองอะไรประมาณนี้นะมันต่างกันมากเลย
<laughs> หรอ
บรรยากาศมัน
อืม
มันไม่สงบเลยอ่ะ
อืม
มีแต่เสียงรถเสียงอะไรแบบนี้มาก
ใช่
เฮ้ยคนนี้เด็ดกินกินได้เลยเข้าไปเด็ดกินเลยค่ะ
ปาร์ตนี่ เด็ดกินเลยไม่ได้ฉีดยานะ
ใช่ค่ะมา
วางยาพี่ไม่ได้นะ อย่างนี้เลยนะอย่างนี้กินได้แล้วใช่ป่ะ
ได้เลยค่ะ กิน
อันนี้ครับ
กินได้ไหม
อุ้ย จะทำเถาแตงเขารู้แล้วนี่คือแตงที่น้องนวลล่าปลูกไว้นะก็จะกินเลยครับนวลล่าบอกไม่ไม่ฉีดยาครับเสี่ยงตายก่อนเลยนะยอมตายครับอันนี้
ไม่ <laughs> ไปกินทางนั้นมันขม
<laughs> ป๋าดูไปกินหัวโอ้
<laughs> ไปกินหัว
อุตส่าห์โม้เพลินไปกินหัวเดี๋ยวน้องรีบคายก่อนเอากินทางนี้ อือหือแตงอะไรช่างหวานขนาดนี้โอเค กินแล้วเดี๋ยวเดินกินไปด้วยนะครับแล้วก็ดูบรรยากาศไปด้วยนวลล่าพาไปดูทุ่งต่อ
ปลูกยังไม่โตพอ ผมก็
ที่ยังไงเขาเรียกว่าหนึ่งกอง
เป็น อะไรนะ
อย่างนี้ไหมเรียกว่าหนึ่งกอง
อ๋อที่ไม่ค่ะคือกองข้าวที่แบบเราเก็บเกี่ยวแล้วแล้วเอามากองกองกองที่มันสูงสูง
เขาเรียกว่าหนึ่งกองที่ว่าขายที่หนึ่งกองอะไรเงี้ยใช่ป่ะ
ใช่ค่ะหนึ่งกองอ๋อใช่ประมาณนี้หนึ่งจะมีหนึ่งสอง สาม
อ๋อนี่นะนี่คือกอง
หนึ่งกอง
โอ้โหก็ประมาณหนึ่งไร่เลยมั้ง โอ้ก็ถือว่าใหญ่นะไม่หนึ่งไร่ก็ครึ่งไร่อะ
ค่ะ ใช่ใช่ หนึ่งกองเมื่อกี้พี่พี่สาวบอกว่า สอง เออสองแสน
สองแสนหนึ่งกองคือสองแสน
สองแสนบาท
ใช่
ใช่ใช่ประมาณนี้หนึ่งกอง
อืม นะ แต่ผมดูก่อนผม
แพง
ไม่ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ต้องต้องลองมาซื้อเองถึงจะรู้ว่าแพงไม่แพง
<laughs>
ดูนะครับสาวสวยผิวขาวกับทุ่งนาสีเขียวป๊าดมันช่างสวยอะไรขนาดนี้ครับวิวสวยได้วย
ก็แล้วแต่นะ
ชมน้องนนท์ทั้งวันนี้เขินไหม ฮะเขินไหม
<laughs> โอ้สวมทั้งวันอะไรแบบว่า
นนท์บอกพี่อย่ามานะวันหลังหนูไม่พี่มาแล้วคนเดียวแหละคนอื่นมาได้ นะก็มีอะไรจะพาพี่เที่ยวชมไหมก็คือนี่คือสวนของน้องนนท์ล่าหมดเลยนะ
ไม่ค่ะแถวนี้
แถวนี้แค่นั้นนะก็มาช่วยแม่ปลูก
แถวนี้ใช่ค่ะ
อืม
นั่นเป็นสวนของน้องที่มีบ้าน
ไกลๆตรงนู้นเป็นนาขั้นบันไดใช่ป่ะ ตรงนู้นเป็นนาขั้นบันไดใช่ป่ะที่ตรงริมเขาใช่ป่ะ
ตรงนั้นเหรอคะ
เออใช่นาขั้นบันไดไหม
ใช่ค่ะประมาณนั้นแต่ว่ามันก็ไม่ไม่ขั้นขนาดนั้นแต่
ไม่ขั้นขนาดนั้นอืม
มันก็ขึ้นขึ้นสูงขึ้นสูงก็คล้ายๆขั้นบันไดอยู่
อืมครับ
นี่อันนี้หอม กระเทียมใช่ไหมคะไทยเรียก
เอ่อถ้าสีขาวๆคือกระเทียม
ใช่ค่ะนี่คือยังยังไม่ไม่ได้เก็บเกี่ยว
อ๋อ
กระเทียมดูใกล้ๆก็ได้ หอมแดง
อืม <laughs> จะล้มอีกแล้วอ๋อนี่หอมแดงเออ ที่นี่เขาเรียกหอมโวไหมเมื่อวานคนที่กลับนู้นเขาเรียกหอมโว
หัวโบ
หัวโบ
หัว
หัวโบ
หัวหัวโบ
หัวโบอืมแล้วกระเทียมนี่คนละอย่างปะ
ใช่ กระเทียมก็หัวหอม
อืม
กระเทียมไทยเรียกกระเทียมแต่ว่าคือเรียกหัวหอม
ใช่ อืม
แต่ไอไอเนี้ยไทยเรียกว่า
ต้นหอม
ต้นหอม
หัวหอม อย่างนี้คือเรียกว่าหัวหอมถ้าสีแดงถ้าสีขาวเรียกว่ากระเทียม
อ๋อฮะไม่เหมือนค่ะอันนี้คือเรียกว่าหัวโบ
ครับ ไม่เหมือน อืม
อันนี้หัวหอม
ครับก็เป็นไปได้นะ ก็คนละพื้นที่กันนะก็แล้วแต่
ใช่ค่ะนี่ยังไม่ได้เก็บเกี่ยว
อืม
ถ้าเก็บเกี่ยวนี่เสร็จก็คือจะปลูกแตงกวาต่อเลย
อืม
แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาคนมาตังกันเยอะ
อืม
อืม อืมข้าวโพดด้วย
อืม เอ้ย ไม่อยากกลับเลยแต่ก็ต้องกลับนะครับ ก็เอาไว้ดูผมมางวดหน้าแล้วครับ ก็เที่ยวบ้านนวลหล้าก่อนกลับ เราจะร้องไห้ครับถึงเวลาเย็นแล้วไม่อยากกลับเลยนะ ขอบคุณน้องนวลหล้ามากเลยนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ เพื่อนๆที่ติดตามผมก็อย่าลืม ทักทายน้องนวลหล้าได้ครับ แต่น้องนวลหล้าจะไม่ติดต่อกลับผมบอกได้คำเดียวเลย <laughs> กินเที่ยวนอนออนไลน์กับอันแอนทัวร์ไปแล้วครับ